อะไรวะ เฮ้ยนูบนูบ
จริงเหรอคุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักที
นูบ
ผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Legacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 99 บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter Blox Fruits King Legacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับจ้าเอตัวเองกำลังมองหาร้านเติม Robux อยู่ใช่ไหมล่ะตรงร้านนี้เลย LAWA BUX ร้านเติม Robux ระบบ VIP Server สุดคุ้ม rate 7แถมยังมีบริการกด game pass และกดผลปีศาจ map ต่างๆ rate 10 อีกด้วยนะ เช่น map Blox Fruits King Legacy All Star Anime Fighter ชินโดไรและ Anime Punching Simulator แถมยังมี toy code อีกด้วยนะ ลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลย
また帰れなかった。二つがこだまる二つは滅ぶ。壊せる壊せない狂える狂えないあなたは気がするよ。揺れたゆくが世界にただ僕は透き通って見えなくなってないで僕の。
วันนี้ผมกับเอนูเปอร์เนี่ยลองมาแปลงร่างกันเป็นแอดมินของ BloxFruit นะ และคือเราเนี่ยเอามันหายไปไหนอะ
รีตัวแป๊บนึง
นึกว่าเปิดสคริปต์มาไปว่ามา
อย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่น
วันนี้เนี่ยเรานะครับผมจะมาทำการตีเจ้าทะเลด้วยการใช้แอดมินนะผมจะเสกเลยนะประมาณนั้นเลย เอาล่ะใครอยากให้แอดมิน BloxFruit เนี่ยไป map อื่นนะคอมเมนต์เลยนะเปิดมาจากช่องเราเนาะนูเปอร์
ใช่
ถ้าใครทำตามก็ก๊อปนะใช่ไหมนุพูดอย่างนี้เลยเนาะ
โคตรสุดเลยว่ะ
สุดเลยเหรอสุดเลยเหรอใครทำตามก็ก๊อปเลยไปด่าเลยว่าก๊อปพูดเล่นนะน้องๆมานุขึ้นมา
มาดูดิวันนี้เลสจะได้เขียว
เอ้ยเล่นก็ยังไม่ได้ดีกว่าใช่ไหมเคียวอ่ะ
โคตรเกลืออุ้ยอะไรวะ
แต่ว่าแบบอ้นมีแล้วเอา มานี่ปล่อยไปแล้วเดี๋ยวเราสิ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน โอเคโอเคโอเค
โอเคขึ้นมา เลสขึ้นมาเพื่อน
บ้าไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อน
มาสองคนนะครับผมมาลุยกันที่ โลกของ KL นะ King Legacy โอ้ยก็ตื่นเต้นนะแอบตื่นเต้นว่าจะมีคนดูหรือเปล่ามีคนชอบหรือเปล่านะครับที่การแต่งตัวแบบนี้มาโคตรเท่ดูดิ
วาคิรีเพชรอะไม่เอา
แมวเพื่อนแมวอย่า เลย แฟนกูบอกว่าอย่าเลยตังค์แม่งจะไม่มีเหรอละคนดูก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับน้องๆมาดูกันซิว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวลักษณะแบบไหนสีอะไรนะครับผมมึงคิดว่าสีอะไร
สีขาว
สีขาวใช่ไหมโอเคไปลุ้นกันโอ้นูบสีแดงปะ
เฮ้ยสีแดงว่ะ
สีแดงใช่ปะ
ว่าจะสีขาวซะละ
แดงหรือดำวะอ๋อแดง
แดงแดงดูคีบมันดิ
นี่มา พลังแอดมินมาแล้ววะอินเดอร์เฮ้ยเดี๋ยวมันบั๊กอะดู
อะไรอะ
กูบั๊ก เฮ้ยดูดิ
นี่อยู่ไหนวะ
กูอยู่ในร่างฟินิกซ์อีกรอบอ่ะ
เออ
เห็นไหม
ฟันดาบได้ด้วยใช่ปะ
มึงเห็นไหมใช่หรอได้หรอ
ได้ลองดูดิได้ปะ
เออว่าได้ว้าวนานๆทีกลับมา KL นะก็ถือว่าลมดีอยู่เหมือนกัน
<laughs> เปิดมาเจอบั๊ก
นะครับผมก็มีน้องๆบอกว่าพี่อ้นครับเมื่อไหร่ทำใช่ไหมนี่ไงกลับมาเลยครับผมกับการตีเจ้าทะเลใช้บะขำอินด้าแล้วก็บัตเลสนะครับผมมาตีกันจริงๆอ่ะนัดกับเกเรซินเรียบร้อยแล้วแต่เกเรมันมีผัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยไม่มานะเกเรอ่ะเกเรซินอ่ะ จริงๆเขาเป็นเกย์จริงๆนะครับชีวิตจริงอ่ะคุณดูอันนี้ไม่ได้บูลลี่นะใครบอกบูลลี่นะไม่ได้บูลลี่ครับแต่เขาเป็นจริงๆนะแกล้งเล่นเฉยๆนะครับก็เขาไปต่างจังหวัดนะพี่ซินอ่ะก็เลยไม่ว่างมานะครับผมใน EP นี้ก็เลย ก็มีเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือนูเปอร์ก็เลยเอานูเปอร์มานั่นเอง
ขอบพระคุณอย่างหลาย
นะ ขอบพระคุณอย่างหลาย yes yes ขอบคุณพระคุณอย่างหลายมันไป
โอ้ถ้าวันนี้ได้เคียวจะเป็นพระคุณมากเลย
เคียวมันได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอ rate drop มันจะไม่เหมือน Blox Fruits นะเห็นป้าแอดมิน2คนก็เลยมาพิสูจน์เลยละกันเนาะ
เอ้ยแต่วันนี้ได้สุดอะ
นูเปอร์ ถ้าได้นี่คือสุดนะแต่ว่า3ดาบเองได้แล้วใช่ไหม
ได้ละ
แต่ว่าเคียวนี้ก็ยากเนาะ แต่ว่าผมก็กล่องเดียวได้เลยนะ
ยาก
อันนี้จริงๆนะเคียวนี่กล่องเดียวได้จริงๆเอาก็ได้จริงๆอ่ะแอคเนี่ยละกันนะแกอันเนี้ย
แอค
King Legacy ตอนนี้เหมือนกับอัปเดตแบบว่าไม่ค่อยไปไหนสักเท่าไหร่อันนี้ผมพูดตรงๆเลยเนาะ
ใช่
มันคือผมอ่ะอีเวนต์เท่านั้นอ่ะคือผมอ่ะเป็นผู้เล่นนะครับผมก็ต้องแบบพูดได้นะ
จะมีแต่อีเวนต์
อย่ามาบอกว่าเอ้ยมึงไม่ได้เขียนเกมนี่ไม่ได้เป็นแอดมินนี่ เขาเหนื่อยนะเว้ยเอิ้น
เขาเรียกว่าการวิจารณ์นะ
เอ้า คือก็ดูนะครับว่า King Legacy นี้คือไม่ไปไหนเลยนะครับก็อยู่เหมือนเดิมอ่ะนะอีเวนต์มาเนาะเห็นปะ
ใช่
ฮาโลวีน ก็มีบอสมามีของมามีแค่เนี้ยแล้วเกาะใหม่แค่เนี้ยโอ้ตัวแรกเสร็จแล้ว
ไวจัด
มาดูซิแอดมิน2คนจะได้กล่องอะไร
กากกากแดดเลย
เอ้าไม่เปิดประตูให้กู
เฮ้ยโอ้
เฮ้ย นั่นไงมึงพูด
สภาพ สภาพ
โอ้โหมึงไม่ให้เกียรติแอดมิน2คนนี้เลยเหรอ
เมื่อผลแม็กมาเก็บไว้ดีก้ว่า
โอ นูเปอร์ มาแล้วมาแล้วโอ้โหตัวอะไรสีอะไรโอ้สีเขียว
สีเขียว
โอ้ สีเขียวก็ถือว่าเฟี้ยวไหมดีนะ
สายเขียว
ดีนะ สายเขียวสายเขียวมาเว้ยอินด้ามาแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูนะว่า รอบนี้ตัวผมเองจะได้กล่องอะไรกันนะครับผมกล่องอะไรก็โอเคนะกล่องอะไรก็มีโอกาส drop เคียวใช่ไหม
ใช่แต่ถ้าจะเอาจริงๆขอกอง tier 3เหอะ
tier 3ไปเลยมันสุดๆจะเนาะเฮ้ยใจเย็นดีโอ้ไม่ให้ลุ้นเลยนูบมึงเงียบๆนะจูๆนะกล่องอะไร
เยี่ยมครับ
กล่องอะไร
มาดูเอง
โอ้ เม
เออเก
โอ้เกมกระจอกโอ้
มดีอย่างนี้แหละ
โอ้เกมกระจอกโอ้ อะไรก็ไม่รู้นะครับผม
15ค่ะปีนี้15
โอเคครับโอเคครับคือชอบดูพวกพี่เหรอหรือยังไงน่ะ
ค่ะคลิปพี่มันสนุกดีค่ะ
อุ้ยขอบมากครับขอบมากครับเขินมากเลยเอาล่ะคนดูครับนั่นแหละคนดูก็ธรรมดาแหละครับน้องๆคือแบบมี FC ใช่ไหมกี่คน400,000คนแล้วตอนนี้ก็คือแบบเป็นผู้หญิงประมาณ300,000คนนะช่องผมอ่ะมันธรรมดาอยู่แล้ว โอ้โคตรดีใจเลยว่ะนุ๊บเพื่อน
อะไรอ่ะ
แต่ว่ามึงก็หมาแก่กับกูแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากผมไม่อยากขายเพื่อนแล้วกันเอางี้ดีกว่าว่านุ๊บเป็นหมาแก่แค่นั้นจบ
สภาพ สภาพอ่ะ
คือโคตรหมาแก่แค่นั้นแหละ
อู้
ไม่อยากจะบอกวีรกรรมนะแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะพูดหรอก
อู้ โอเคโอเคครับ
แต่ฟอร์มหมาแก่ยิ่งกว่าผมอะแค่นั้นแหละใช่ไหม เฮ้ยตัวสีดำว่ะลืมโฟกัสลืมโฟกัสโอ้โห อาจจะได้ของดีนะนุ๊บรอบนี้เนี่ยโอ้ โอ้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  จะครึ่งหลอดแล้วนะครับคนดูนิดเดียว อีกน้อยนิดอีกน้อยนิดนี่ยิงไปยิงไปลากหัวคมลากหัวคมนี่ โคตรเท่ มาดูดิได้กล่องอะไร
เฮ้ย
โอ้
<laughs> Yeah, boy.
แล
เฮ้ย
โอเค โอเคอยู่โอเคอยู่
ออกเถอะ โอ้ย มันเกลือจังเลยวะ
มึงอย่าไปหวังเลยมึงเห็นไอ้จอร์ดี้ไหมโอเคตอนนี้ถึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมตัวสีส้ม โว้โว้โว้ใจเย็นๆหนูน้อยหนุ่มน้อยผู้กล้าหาญใจเย็นๆลากหัวหน่อยขอลากหัวหน่อยขอลากหัวหน่อย นี่ไงยิงยิงยิงแล้วก็ยิงลากหัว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 
เดี๋ยวก็ตาย
กูไม่กลัวอยู่แล้วไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอ่ะไม่กลัวอะไรทั้งนั้นไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้นไงนี่ตีตีตีไงตีไง ชิวชิวชิวไหวชิวเลยไหวชิวเลยง่ายๆ easy easy จัด easy จัด easy จัด200แล้ว200แล้ว300แล้ว เรามาดูนะครับตัวสุดท้ายเราจะได้เลยนะคอนโด ก็นั่นแหละครับผมก็สงสารทั้งจอร์ดี้ทั้งเพื่อนผมนะไม่ได้เคียวสักคนนะครับ ก็ยากนะ <laughs> ก็
ไปบอกเขาปรับเรท
เหนื่อยมากอ่ะ เหนื่อยจริงๆเลยนะแกโอ้ จะตายเอานะฮะ
ดาบเอ็กมัดยัง drop ง่ายกว่าเยอะ
ตายเอานะน้องๆเออดาบอีกว่าดรอปง่ายกว่าเยอะใช่ไหม
เออตีทีเดียวออกเลยเอ็กมัด
โอ้นูบกูจะตายเพื่อนตาย
<laughs> เดี๋ยวบอกไม่กลัวเข้าไปดิ
กูตาย กูตายกูตายแล้วนูเว้ย
เข้าไปมันกินดิ
อย่างท่อเลยว่ะ
<laughs>
โอเค อีกรอบนี้ขอฮีนอีกรอบ ฮีนฮีนฮีนเออสวยน้องมาฮีนพี่ ฮีนกันหน่อย ขอบมากนะครับคนที่มาช่วยขอบมากนะครับ ตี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  โว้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  เผาเผาเผา เผาละออกเผาละออกเผาละออก โอ้ยใกล้ตายแล้วเนี่ย
ไวไวมาก
โคตรไวอ่ะมันเป็นเพราะของกูหรือเปล่านุ๊ก ใช่ไหม
ฟินิกซ์มันแรงนะจริงๆอ่ะ
เออฟินิชแรงจริงเนี่ยดูดิ รอบที่แล้วเป็นอะไรนะเป็นอะไรแรงนะ แก๊สใช่ไหมรอบนี้นี่เลย
เออ รอบที่แล้วแก๊สแม่งโคตรแรง
ฟินิช มานู่นดีวะ อะไรวะ เฮ้ยนูบนูบ
จริงเหรอเฮ้ย
นูบ เออเออ
โอ้โหถ้าได้นะ ถ้า
โอ้
โอ้ไม่ได้
โอ้ยดูเว้ย
โอ้
โอ้ my god ได้นะยืนดิมายืนกูดิมายืนกูดิ
โอ้ย โอ้
นูบยืนกู
ท้อว่ะ
นูบยืนกู โอเคยืนใกล้ๆกูดิมันไม่เห็นมึงไงที่นี่บ้าง
นี่ ขอบิ๊กมัมได้ปะขอ้บิ๊กมัมได้ปะ
โอ ได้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 
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เดี๋ยวก็ได้ได้ได้ดิมาดิมาดิเร็วๆ
แม่งไม่ได้อะไรเลย ทิ้งดิทิ้งดิ
มึงดูเก็บ
เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยชีวิตนี้
โอเค โอ้ ย เอาล่ะคนดูวันนี้ก็สนุกสนานกันนั่นเองนะครับผมใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกันนะครับสุดท้ายก็ออกกล่องมังกรจริงๆด้วยนะครับผมก็ได้มาละนี่ไงบารมีแอดมินนั่นเองนะครับผมใครอยากแต่งตัวแบบนี้ก็ไปแต่งตัวได้เด้อ
บารมีแอดมินแต่ก็สู้ความเกลือกินไม่ได้อะ
แต่ผม ก็ยังเกลืออยู่นั่นเองนะครับผมโอเคไปแล้วคนดูเจอกันจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุ